สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และกองทุนบ้านเด็กดี ภูมิใจเสนอ
เด็กดี เด็กไทย รักความเป็นไทย รักความเป็นไทย ขยันหมั่นเพียรเด็กดี เด็กไทย รักพ่อรักแม่รักใครฟังคิดอ่านเขียนรู้รักสามัคคี เมืองไทยก้าวไกลเพราะมีเด็กดีเช่นฉันและเธอ
บ้านเด็กดีเปิดแล้วจ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเด็กๆทางบ้านทุกคนขอส่งความสุขนะคะแล้วก็รอยยิ้มให้กับทุกๆคนที่ชมรายการบ้านเด็กดี เด็กๆมีเพื่อนสนิทหรือเปล่าคะแล้วเคยทะเลาะกับเพื่อนสนิทไหม แล้วทะเลาะกันแล้วเป็นยังไงอะคะ แล้วดีกันแล้วหรือยังวันนี้นะคะจะมีนิทานสนุกสนุกนะคะตัวละครก็จะเป็นกระต่าย เราไปลองฟังกันเลยดีไหมคะ
บ้านนิทาน
นิทานเรื่องโกรธกันทำไม รักกันไว้ดีกว่า วันหนึ่งในฤดูร้อน มีเพื่อนกระต่ายสองตัวด้วยกัน กระต่ายตัวสีน้ำตาลชื่อว่าเดวี่แล้วกระต่ายสีขาวชื่อว่าเอ็ดดี้ นี่เรามาสร้างเขื่อนกันดีกว่านะเอ็ดดี้ก็ชวนแต่ฉันน่ะสร้างเขื่อนไม่เป็นหรอกเดวี่ก็พูด เชื่อฉันเถอะนาฉันน่ะนะสร้างเขื่อนได้ดีที่สุดในโลกเชียวละ ก็ดีงั้นฉันก็จะต่อเรือเอง ฉันต่อเรือได้ดีที่สุดในโลกเหมือนกันนะ แล้วต่างฝ่ายต่างก็ทำงานของตัวเองไป เอ็ดดี้สร้างเขื่อนเกือบจะเสร็จในขณะที่เดวี่ก็ต่อเรือด้วยกิ่งไม้แล้วก็เปลือกไม้เกือบจะสำเร็จเช่นเดียวกันเอ็ดดี้ก็พูดอวดว่ามาดูเขื่อนของฉันสิเขื่อนของฉันนะเกือบเสร็จแล้วล่ะเสริมก้อนหินอีกก้อนสองก้อนก็จะใช้ได้แล้วขณะที่โถมหินก้อนสุดท้ายลงไป โครมแต่ปรากฏว่ายังไงคะ น้ำแรงพัดเขื่อนพังทันที น้ำพัดเอาเรือไม้ที่เดวี่ต่อเกือบจะเสร็จตามน้ำไป โอ้ยโอ้ยเรือของฉันลำที่ดีที่สุดเลยตั้งแต่ฉันเคยต่อมาเฮ้อเดวี่ตะโกนด้วยความโกรธแย่จริงๆเอ็ดดี้แย่มากเลย โธ่เรือแค่กระจอกกระจอกลำหนึ่งเท่านั้นแหละฉันหลับตาก็สร้างได้ เดวี่โกรธมากจึงดึงหูของเอ็ดดี้เต็มแรงเลยแล้วเอ็ดดี้ก็ดึงหูของเดวี่กลับดึงกันไปดึงกันมาโอ้ยโอ้ยจนล้มลงบนพื้น ต่อมาก็กลิ้งตกน้ำด้วยกันทั้งคู่ก็จึงได้หยุดการต่อสู้กัน เดวี่ปีนขึ้นบนฝั่งแล้วก็พูดว่าพอแล้วพอกันทีฉันจะไม่เป็นเพื่อนกับเธออีกเลยต่อจากนี้ไปแล้วเดวี่ก็วิ่งกลับบ้านไปเลย ที่บ้านแม่ของเดวี่ก็ร้องทักว่าอ้าวทำไมกลับบ้านเร็วจังล่ะแม่นึกว่าลูกกำลังเล่นอยู่กับเอ็ดดี้ใช่ครับแม่แต่เราทะเลาะกันผมจะเลิกเล่นกับเอ็ดดี้แล้วอ้าวทำไมล่ะทะเลาะกันเรื่องอะไรล่ะจ๊ะก็เอ็ดดี้อ่ะเขาทำเรือของผมพังหมดเลยแต่เอ็ดดี้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของลูกไม่ใช่เหรอเขาอ่ะแค่เคยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมเท่านั้นว่าแล้วเดวี่ก็เดินไปที่ห้องนอนของเขาแล้วก็ค้นหาตุ๊กตากระต่ายชื่อว่านิกกี้ต่อไปนี้เธอจะต้องเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันนะนิกกี้เราไม่เคยทะเลาะกันเลยเราจะเล่นด้วยกัน นิกกี้ไม่ปฏิเสธเพราะเป็นตุ๊กตาพูดไม่ได้ เดวี่ก็โยนนิกกี้ขึ้นไปแล้วก็รับหลังจากนั้นก็เล่นซ่อนหากันแต่เดวี่เป็นฝ่ายหาฝ่ายเดียวใช่ไหมคะเพราะอีกฝ่ายหนึ่งพูดไม่ได้ นิกกี้เธอเป็นเพื่อนที่ฉันชอบนะ แต่เล่นด้วยกันเนี่ยรู้สึกน่าเบื่อจังเดวี่ก็เลยตามหาน้องๆของเขาอีกสองคนเดซี่กับแดนนี่อยู่ที่ไหนมาเล่นกันมา แม่ก็บอกว่าทั้งสองคนไม่อยู่ออกไปเก็บเห็ดกับคุณพ่อ ทำไมไม่ไปเล่นกับน้องเล็กล่ะไม่เอาครับแม่น้องเล็กอะเป็นเด็กทารกเล่นอะไรอะไรก็ไม่สนุกหรอกยังแบเบาะอยู่เลยแล้วเดวี่ก็เลยอุ้มนิกกี้นะคะออกไปที่ลำธารเดวี่ได้วางนิกกี้ลงที่ฝั่งดูนะฉันจะสร้างเขื่อนให้ดูถ้าเอ็ดดี้ทำได้ฉันก็จะต้องทำได้แล้วเขาก็เดินไปขนก้อนหินมาถมเป็นเขื่อนถมไปถมไปก็ยังพังเพราะน้ำไหลแรงเอ็ดดี้เขาสร้างได้ยังไงของเขานะ ทันใดนั้นเขาก็เห็นเรือที่จมน้ำไปครึ่งลำลอยผ่านมา เอ๊ะ มันลอยมาจากไหนนะ เรือลำนี้ แล้วเขาก็ชวนนิกกี้เดินย้อนขึ้นไปดูเหนือน้ำ ทันใดนั้นเขาก็เห็นเอ็ดดี้กำลังจะปล่อยเรือลำต่อไป แต่มันก็คว่ำอีก คว่ำแล้วก็คว่ำอีก เขาดูเหนื่อยแล้วก็หมดแรง เอ๊ะ เดวี่เขาสร้างได้ยังไงของเขานะ เอ็ดดี้พูด เดวี่จึงตอบว่าง่ายจะตายไป เธอจะต้องตั้งใบเรือให้กลางลำพอดี เอ็ดดี้มองด้วยความไม่มั่นใจ ฉันจะทำได้ไม่ดีเท่าเธอหรอกนะ เธออยากให้ฉันช่วยไหมล่ะ ว่าแล้วเดวี่นะคะ ก็ลงมือช่วยเอ็ดดี้ที่อยากจะให้เพื่อนเนี่ยต่อเรือได้สำเร็จ แล้วเขาทั้งสองก็ได้สร้างเรือเปลือกไม้ที่สวยงามขึ้นสองลำจนสำเร็จ เราต้องการน้ำมากพอสำหรับลอยเรือของเรานะ เดวี่พูด แล้วทั้งสองก็ได้ช่วยกันทำเขื่อน ซ้อนหินให้แง่มุมของมันเกยกันจนแน่น เกิดเป็นเขื่อนที่แข็งแรง เก็บกักน้ำไว้ลอยเรือเล่นกัน ในไม่ช้าน้ำก็ไหลลงมาเพียงพอที่จะลอยเรือลง ทั้งสองลำนะคะ ก็แล่นได้พอดีเลย เธอทำได้ดีจัง เดวี่ชม เธอก็เหมือนกัน เอ็ดดี้ก็ชมเพื่อนบ้าง แล้วทั้งสองก็เล่นเรือกันจนพบค่ำ เมื่อเดวี่กลับบ้าน ทำไมลูกกลับบ้านช้าจัง เดวี่ ลูกเล่นกับเอ็ดดี้จนเพลิน อยู่ที่ลำธารจะลืมดูเวลาเลยแม่ครับ ขอโทษด้วยครับ อ้าว ลูกเล่นกับเอ็ดดี้เหรอ ไหนว่าโกรธกันไงล่ะ โธ่แม่ นั่นมันนานแล้ว เราอะดีกันแล้วล่ะ แล้วเดวี่นะคะ ก็รับประทานอาหารกับพี่น้องกับพ่อแม่อย่างมีความสุข และเดี๋ยวนี้ทั้งเดวี่กับเอ็ดดี้เราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย เห็นไหมคะ เวลาเราดีต่อกันแล้ว ทุกอย่างก็สบายใจใช่ไหมคะ ยิ้มออก แล้วก็มีความสุข ก็ขอให้เด็กๆที่ยังโกรธกับเพื่อนอยู่นะคะ หาทางที่จะคืนดีกัน แล้วรักกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอไปอีกนานๆเลยค่ะ
ของเล่นเด็กดีค่ะ
แล้วกระต่ายสองตัวก็เป็นเพื่อนรักกัน ไปเที่ยวด้วยกัน ไปเล่นด้วยกัน ไปเรียนด้วยกัน ไปทำอะไรด้วยกันเสมอเลยนะคะ วันนี้จะต้องยืมมือค่ะ มือของคุณพ่อของคุณแม่หรือของลูกๆนะคะ พี่น้อง คนละหนึ่งมือสะอาดด้วย ต้องล้างมือสะอาดด้วยนะคะ แล้วเราก็จะเอามือของเราเนี่ยค่ะ เอามือวางลงไปแล้วก็กางออกเล็กน้อยนะคะ กางออกเล็กน้อยกดเอาไว้ค่ะอย่าให้ขยับเขยื้อนหยิบดินสอนะคะใส่มือขวาแล้วก็ร่างเส้น นิ้ว5นิ้วค่ะให้ครบเลย ใช่บางทีเด็กๆชอบขยับนิ้วนะคะ น้องเล็กๆไม่ขยับนิ้วค่ะอยู่นิ่งๆเลยเมื่อจบเรียบร้อยแล้วเอามือออกแล้วก็ร่างให้จดกันนะคะเด็กๆจะเห็นว่าเป็นฝ่ามือขึ้นมาแล้วตัดออกเอากรรไกรตัดออกเลยนะคะพอตัดออกแล้วอ้าวโอมเพียงเอาสีไหนเอาสีน้ำเงินเอาฟ้าละกันโอมเพียงตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้วิธีประกอบ เด็กๆดูตัวสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะเห็นว่า ครูจะใช้2นิ้วนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยพับออกมาข้างหน้า ต้องจำไว้นะคะโป้งกับก้อยพับมาข้างหน้าส่วนนิ้วกลางพับไปด้านหลัง พับไปด้านหลังนะคะเอาครูจะทำให้ดูอันนี้ก็คือนิ้วก้อยพับลงมานะคะนิ้วโป้งพับลงมาเจอกันเลยแล้วนิ้วกลาง ใช่เก่งมากเลยค่ะพับไปข้างหลังนี่ได้กระต่ายขึ้นมานะคะได้กระต่ายขึ้นมาแล้วคราวนี้เราก็จะมาวาด เอาละค่ะครูจะย้อนกลับมาแล้วก็เอาปากกาสีดำนะคะมาวาดหน้าตาของกระต่ายอ้าวเราวาด มือ นิ้วของกระต่ายก่อน3นิ้วนะคะตอนนี้ลูกในตา กลมกลมลีลีใช่ไหมคะขึ้นไปแบบนี้แล้วก็กลม เป็นจมูกเป็นปากแล้วก็มีหนวดนิดหน่อยนะคะตอนนี้ก็มาที่หูค่ะหูเน้นใบหู นะคะแล้วเด็กๆก็ระบายสีข้างใน เน้นสีให้เข้มเลย หนึ่งข้างและอีกข้างหนึ่ง มองเห็นไหมคะอีกข้างหนึ่งครูก็จะระบายสีนะคะเน้น ให้เรียบร้อย โอ้โห กระต่ายตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ค่ะแล้วเด็กๆอาจจะเอากาวทาติดที่มือนะคะอย่าให้ยกขึ้นแบบนี้เราก็จะมีกระต่ายครอบครัวพี่น้องเพื่อนที่รักกันมากนะคะ
เวทีเด็กดี
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสิงโตตัวหนึ่ง ได้ฆ่าวัวกินจนอิ่มหนำสำราญ แล้วเมื่อจะกลับมาที่ถ้ำของตน ก็เจอหมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง หมาจิ้งจอกคิดว่าตัวเองจะหนี ไม่รอดจึง เข้าไปที่สิงโต แล้วก็ขอเป็นทาสรับใช้สิงโต แล้วก็พากลับมาที่ถ้ำของตน หมาจิ้งจอกเห็นสิงโตล่าเหยื่อจึงอยากทำบ้าง แม้สิงโตจะห้ามปรามยังไงมันก็ไม่เชื่อฟัง จึงปล่อยไป แล้วสุนัขจิ้งจอกก็เห็นช้างตัวหนึ่ง เดินผ่านมา สุนัขจิ้งจอกแผดเสียงร้องขึ้น เหมือนสิงโต แล้วจึงกระโดดไปที่หลังช้างแต่พลาดตกลงไปที่เท้าช้าง โดนช้างกระทืบ สิงโตได้ยินเสียงร้องของสุนัขจิ้งจอกจึงออกมาจากถ้ำแล้วก็แผดเสียงขึ้น ช้างตกใจจึงวิ่งหนีไป สิงโตสอนสุนัขจิ้งจอกว่า นี่เพราะเจ้าไม่รู้จักประมาณตนจึงได้รับอันตรายเช่นนี้
จิตรกรจิ๋ว
สนุกนะครับสำหรับนิทานเรื่องนี้จะเห็นว่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกนั้นพยายามนะครับพยายามหลายอย่างเลยทีเดียวที่จะทำตัวให้เหมือนกับเจ้าสิงโต เด็กๆครับสิ่งที่เราไม่ถนัดนั้นเราไม่สามารถทำได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเนี่ยสามารถทำอะไรที่เป็นพิเศษได้ เราไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบเขานะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่ถนัดหรอกครับเอาละครับวันนี้นะป๋อเตรียมตัวการ์ตูนมา1ตัวเหมือนเช่นเคยเจ้าตัวนี้ก็คือสุนัขจิ้งจอกตัวนี้นั่นเองมาเริ่มกันเลยครับ นะป๋อจะเริ่มรูปสุนัขจิ้งจอกตัวนี้จากส่วนหัวนะครับ เขียนออกมาให้เป็นรูปคล้ายๆกับสามเหลี่ยมใส่ใบหูลงไป หัวและใบหูอีกข้างหนึ่งต่อจากนั้นมาใส่ตรงนี้เป็นจมูก ใส่ปากยิ้มเข้าไปนิดนึง นะครับ ใส่ตาเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์หน่อยแหลมๆแบบนี้ สุนัขจิ้งจอกหน้าตาจะโกงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ตาดำๆลงไปกลมๆตามด้วยหนวด ข้างละ2เส้น เรียบร้อยแล้วนะป๋อจะใส่แขน แล้วก็นิ้วเขาลงไป เขียนลำตัวมาที่พุง นะครับ ขา ลำตัวด้านหลังครับปืดลงมาโค้งมาถึงขาที่กำลังวิ่ง ไปข้างหน้านะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งอยู่ข้างหลัง ในลักษณะนี้แขนอีกข้างหนึ่งที่ถูกบังอยู่ใส่นิ้วลงไป โดนบังอยู่นะครับอันนี้ และก็ปลายหาง เป็นพวงเลยแล้วก็แบ่งตรงนี้จะแบ่งสีนะครับ ตามด้วยคิ้วนิดนึง คิ้วดำเลย หน้าตาเจ้าเล่ห์เลยทีเดียว จมูกนะครับเราจะระบายสีดำลงไปเลย เว้นสีขาวไว้นิดนึงเหมือนกับบริเวณที่เป็นแสงสะท้อนนะครับ ส่วนพื้นที่ที่เหลือระบายสีดำลงไปเลยตรงจมูกนี้นะครับ ระบายดำไปเลยควรจะใช้สีดำนะครับตรงนี้ก็เป็นอันว่าหน้าตาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราระบายสีกันครับ ใบหูก่อน เป็นสีน้ำตาลออกแดงๆนะครับตรงนี้ แล้วผมก็ระบายสีไล่ลงมาเลย จากปลายหูลงมาแล้วก็ ค่อยๆอ่อนค่อยๆอ่อนนะครับ ปลายหูอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน บริเวณปลายหาง ระบายตรงนี้ ให้ทั่วเลย ปลายหางนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับน้ำตาล ส้มเกือบแดงเลยทีเดียวละ ต่อจากนั้นนะครับน้าป๋อจะมาระบายบริเวณใบหู กลมๆตรงนี้ลงไป กลมๆตรงนี้ลงไป บริเวณใบหู ลำตัว เริ่มจากหน้าตาก่อน นะครับสีนี้จะเป็นสีที่ใช้ระบายทั่วตัวนะครับ เป็นสี น้ำตาลที่ออกเหลืองมากๆนะครับเป็นเหลืองส้ม ระบายให้ทั่วหน้าเลยนะครับตรงนี้ ระบายให้ทั่วเลย ทั่วทั้งหน้านะครับ แขนด้านหนึ่งที่ถูกบังอยู่ก็ระบายลงไป อีกข้างหนึ่งที่บังอยู่ ก็ระบายลงไป ลำตัว ลงมาถึงพุงนะครับด้านหลังทั้งหมด ระบายสีน้ำตาลส้มแบบนี้ เอาละครับทั่วตัวแล้วขาอีกด้านหนึ่ง ที่ถูกบังอยู่อย่าลืม จนไปถึงหาง หางด้วยหางด้วย บริเวณหางนี้เป็นสีน้ำตาลส้มทั้งหมด สีพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะผมก็มาเก็บส่วนบริเวณปลายหางอีกนิดนึง ให้เรียบร้อย นี่แหละครับรูปสุนัขจิ้งจอกตัวแสบของเรานะครับน้าป๋อระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆแล้วครับวาดกันทันไหมระบายกันทันไหมถ้าเกิดว่าไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองให้พี่ๆเขาช่วยดูก็ได้ว่าวาดยังไงต่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากส่งให้น้าป๋อดูแล้วก็ส่งมาได้ที่รายการบ้านเด็กดีนะครับน้าป๋อจะรอชมทุกๆภาพเลยทีเดียว คราวหน้าเราพบกันครับ
ที่นี่บ้านเด็กดีค่ะ
น้อง หัวกับซีเมนต์ถึงตายอะใส่หมวกไปเถอะ ปลอดภัย
กระรอกน้อยเด็กดี
ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเริ่มวันใหม่ ทักทายด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเราภาคภูมิใจ เมืองไทย เมืองยิ้ม
สวัสดีค่ะคุณครูพรจันทร์กระรอกน้อยมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะกระรอกน้อย
คุณครูทำอะไรอยู่คะเนี่ย
นี่มาดูเร็วครูเอาดอกไม้นะคะลอยอยู่ในอ่างแก้วแน่อยากให้เด็กๆชวนกันมาดูด้วยนะคะที่บ้านเด็กดีเนี่ยมีดอกไม้อยู่เยอะเลยแล้วบางทีดอกเนี่ยร่วงลงมาเราก็สามารถที่จะเก็บใบร่วงนะคะมาลอยน้ำให้สวยงามเลยเห็นไหมคะมีหลายสีมากมายเลยอันนี้เป็นสีส้มชื่อดอกสังกรณีนะคะเอาเป็นกลีบๆเนี่ยลอยใส่น้ำให้เต็มเลยให้เต็มเรียกว่าอะไรดีนะเต็มคอกเลยค่ะหรือเต็มรั้วเล็กๆที่เราทำขึ้นมาสีเขียวๆเห็นไหมเป็นอะไรทราบไหมคะ นี่เดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะเราอาจจะเอาทางมะพร้าวหรือใบจังหรือใบอะไรนะหอมๆใบเตยนะคะมาขดเข้าเป็นรูปทรงต่างๆรูปทรงเลขาคณิตนะคะ
แล้วมันจะอยู่ได้ยังไงล่ะคะ
ใช่ดูตรงนี้นะคะด้านท้ายเราเอากรรไกรเนี่ยเฉือนนิดนึงตัดนิดนึงหรือมีดนะคะเพื่อจะได้เกี่ยวเกาะกันเท่านี้เองก็เสร็จแล้วนะคะเป็นรูปทรงต่างๆแล้วเมื่อเอาไปลงในอ่างเติมน้ำพอปริ่มๆนะคะอย่าน้ำมากน้ำมากแล้วดอกไม้ลอยหลุดไปหมดเลยเอาแต่น้อยๆคราวนี้แต่ละคอกนะคะหรือแต่ละกลุ่มเราก็ใส่สีตามใจชอบนะคะสีขาวดอกพุทธพิทยานะคะสีดอกเข็มดอกอะไรเยอะแยะเลยดูสีม่วงนี่ก็สวยนะคะ
สวยจังเลยค่ะ
พอสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกนิดนึงเมื่อเช้านี้ครูไปเก็บดอกอินทนินบกได้นะคะเราอาจจะมาเสริมแต่งนิดๆหน่อยๆลอยสวยๆอีกนิดนึง นี่บ้านของเราก็จะสดชื่นนะคะเอาไปตั้งไว้ที่ระเบียงบ้านที่โต๊ะอาหารทุกคนคุณพ่อคุณแม่ลูกๆก็จะสดชื่นแล้วถ้ามีนกจิบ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 มาอีกนะคะนี่กำลังชมดอกไม้เลยกำลังดูดอกไม้สวยงามของเราเผลอๆจะก้มลงดื่มน้ำจากอ่างของเราด้วยนะคะ
กระรอกน้อยจะจำไว้ไปทำที่บ้านค่ะ
ได้เลยค่ะดีจังเลยแล้วครอบครัวของเราสดชื่นเป็นครอบครัวสุขสันต์ทุกคนรักกันยิ้มให้กันนะคะ
กระรอกน้อยจะพูดเพราะและยิ้มหวานกับทุกคนค่ะ
ค่ะครอบครัวกระรอกน้อยนะคะก็เป็นครอบครัวสุขสันต์ค่ะแล้วเด็กๆทางบ้านล่ะคะส่งยิ้มนะคะเหมือนกับกระรอกน้อยหรือยังแล้วครอบครัวทุกครอบครัวมีความสุขสันต์แค่ไหนคะ
ขอกระจกวิเศษเลยค่ะ
อยากเห็นจังเลยขอกระจกวิเศษค่ะแล้วครูก็มองเห็นน้องชามโบนัสนิ่มฮัทปีเฟ
ขอกระจกวิเศษค่ะ
แตงโมลูกน้ำเมธอ๋อง
อุ๊ย กระจกวิเศษหายไปแล้วค่ะ
เสียดายจังเลยเด็กยิ้มหวานและครอบครัวสุขสันต์คงจะมีอีกมากมายเลยนะคะคงจะต้องเก็บไว้ขานชื่อคราวหน้าแล้วล่ะค่ะ
คุณครูพรจันทร์คะวันนี้มีจดหมายของเด็กดีตัวอย่างไหมคะ
มีสิคะพี่ๆคนเก่งของเรานะคะแต่งชุดลูกเสือใส่หมวกแล้วเวลาทำความเคารพก็ยก3นิ้วขึ้นมาแบบนี้เป็นอะไรทราบไหมคะ
ลูกเสือค่ะ
ลูกเสือใช่ค่ะมาฟังกันเลย อาจารย์คำนึงดิษฐโรจน์โรงเรียนบ้านน้ำบ่อจังหวัดปัตตานีได้เขียนเล่ามาว่าการก่อตั้งกองลูกเสือของโรงเรียนได้มีการช่วยเหลือสังคมชุมชนและการบำเพ็ญประโยชน์ภายในโรงเรียนกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่จะจัดให้มีลูกเสือสวัสดิภาพนักเรียนขึ้นมาจะคอยบริการนำนักเรียนเดินข้ามถนนระหว่างโรงเรียนกับบ้านนอกจากจะทำหน้าที่บริการการข้ามถนนของนักเรียนแล้วยังช่วยดูแลนักเรียนที่ทำกิจกรรมในโรงเรียนที่จัดขึ้นด้วยบางครั้งเป็นการดำเนินการร่วมกับองค์กรในท้องถิ่นร่วมกับชุมชนเช่นการขุดรอกสระน้ำที่อยู่ในชุมชนเป็นการส่งเสริมให้ลูกเสือเห็นความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การบำเพ็ญประโยชน์แหล่งท่องเที่ยวเช่นหาดชลาลัยหาดแคแคและชายหาดบริเวณบ้านน้ำบ่อนอกจากจะทำให้สถานที่ได้รับการพัฒนาที่สวยงามแล้วยังส่งเสริมให้ลูกเสือ รักในท้องถิ่นของตนอีกด้วย รายการบ้านเด็กดีขอยกย่อง กองลูกเสือโรงเรียนบ้านน้ำบ่อเป็นเด็กดีตัวอย่าง
พี่ๆลูกเสือเก่งจังเลยค่ะ
ครูขอแสดงความยินดีกับลูกเสือทุกคนนะคะ ทางรายการจะส่งเกียรติบัตรเชิดชูความดีไปให้ ขอให้รักษาความดีงามนี้ตลอดไปค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากเขียนจดหมายมาคุยกัน ก็ขอให้รีบจดที่อยู่กันนะคะ รายการบ้านเด็กดี ตู้ปน 1236 ปนฝ นานา กรุงเทพ 10112 หรืออีเมล address บ้านเด็กดี @yahoo.com
ของฝากเด็กดีวันนี้
คำปฏิญาณข้อ 2 ของลูกเสือคือ ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ กระรอกน้อยขอสัญญาว่าจะช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังของเด็กอย่างกระรอกน้อยค่ะ
โอ้โห น่ารักจังเลยลูกเสือน้อยนะคะกระรอกน้อย วันนี้หมดเวลาแล้วขอให้เด็กๆทางบ้านทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายอยู่เย็นเป็นสุขทุกคืนวันค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอลาแล้ว เพื่อนจ้าขอลาก่อน ถึงเวลา หนูจะนอนพักพอแล้วนะ
กลีบดอกไม้หุบลงแล้วนะแก้วตา เราจงมาไหว้พระสวดมนต์กัน ขอพรให้ปู่ย่าอีกตายาย พ่อและแม่สุขสบายอายุมั่น อีกคุณครูและพี่น้องปองผูกพัน เฝ้ารอวันพบกันใหม่ในบ้านเด็กดี